สวัสดีในตอนเช้าๆนะคะ วันนี้นะคะวันนาพาทุกท่านนะคะ มา ตักบาตรตอนเช้าๆนะคะ กับน้องครีมนะเป็นช้างแสนรู้ของ ควานแก่นกับควานแอดนะคะ ในช่อง พังน้องครีมแฟมิลี่นะคะ วันนี้น้องครีมพอดีน้องครีมนะคะ ครอบครัวน้องครีมเนี่ยได้โรงช้างหลังใหม่แล้วนะคะ ที่สร้างไว้นะคะที่ได้ทำคลิปให้ชมนะคะ วันนี้น้องครีมก็อยากมาใส่บาตรนะคะก็เลยนะคะมาใส่บาตรนี่เดี๋ยวเรามาชมภาพบรรยากาศของน้องครีมในการตักบาตรนะคะ ว่าน้องครีมทำได้ขนาดไหนนะคะ เก่งแค่ไหนเรามาชมกันเลยนะคะ ระหว่างรอ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะข้ามรั้วแล้วจะข้ามรั้ว ตัวก็ใหญ่ทำไมถึงกลัวหมา นี่เขาจะเลือกกินนะครับ สมุนไพร เขาจะเลือกกินสมุนไพร เฮ้ยเฮ้ย หมาเฮ้ยกลัวบองอ่ะบองตัวเล็กนิดเดียวเอง เนี่ยไอ้กินสมุนไพรอย่างเงี้ยดี อ้าวกินไปกลัวไปคูไป นี่ช้างนะเขาจะเลือกกินนะคะ อะไรที่เป็นมีประโยชน์ต่อร่างกายช้างเขาจะรู้นะคะ หญ้าเยอะดีมากเลยนะคะแถวนี้ น้องครีมมาผูกไว้แถวนี้ก็อิ่มแล้วนี่ทั้งวัน น้องครีมนะ กลัวหมาเอ้ยอะไรแล้ว มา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 บ้องมาบ้อง บ้องบ้อง บ้องมาแล้วบ้อง บ้องมาแล้วบ้องมาแล้ว บ้องมา
ไอ้หน่วยดอกฟางวะนาง
แต่งตัวก่อนแต่งตัวก่อน
ใส่ปิดได้
ไอ้ก็ว่าเยอะ ฮะ
ใส่เองไหม เอาละฮะ จะมาเนาะเอา
ชาวบ้านแถวนี้ตกใจเสียงควานนะคะควานเสียงดัง
มานี่ถอยขามาไปถอยจุ
โอ้ย
อย่าละเยอะ
อ้าวยกขาหน่อยยกขาหน่อย น่าตัวกันแน่
วาดเลิศที่ตามมาเสือไอ้ ต้องเปลี่ยนแบบมะนาวกี่เนาะแอร์ตัวจะกูมันแหน่ต้องเลิศ
สลับกับตอนนั่นละ
เอา
เอามาค่อยนิ่ง ยังได้
เฮ้ยครีมจะกินเสาไฟฟ้า
แต่มา
กลัวหมานะท่ากลัวหมา
เป่ากล้วยนี่
ครีมพามาแล้วครีม มาใส่บาตรเลย
มา
น้องครีมแปรงฟันตอนเช้า นี่ต้นข่อย กินต้นข่อย เป็นการแปรงฟัน ทั้งช้างและคนสมัยแต่ก่อนนะคะ สมัยแต่ก่อนเนี่ย คนโบราณนะคะ ก็เอา ต้นข่อยนะคะ ในการแปรงฟันกับเกลือนะคะ
มา อี
เอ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 
แล้วมาถึงปีหน้านี่ฮะโอ้แล้วให้มาโอ้ โยมไม่แล้ว เอาดิ เออฮะ มาจอย
บรรยากาศยามเช้าๆนะคะน้องครีมใส่บาตรนะคะ
จานเลยที่
เอ๊ะ
มา
และถอยหลังไม่เลย ถึงแล้ว
อ่ะ ชุ่มหมด เก็บชุ่ม เก็บเก็บเก็บ
เราอยากสอนที่
เก็บไม่เก็บ งานนี้ยังไงนอนลง เอาชุ่ม เอา นี่ที่ดีกว่ากันเลย เอา เ
เลขออกแล้ว
ออกแล้ว ออกแล้ว
18 47
ไอ้ตัวไหนเยอะ
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง ปุระมหันโตอินังเปตนังอุปกปติ ตังปฏิตังตุมหัง ขิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังก ปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา
กาโลธรรมาวันทันติอายุอโนสุขังพลัง เด้อมันให้โชคกันเด้อนั่นเด้อ
เลขยังลุงพี่
เจ้า
เอาหางตีรถเมื่อกี้เขาบอกว่า47 48
สาวตาหวานหนี พาน้องครีมเจอเกก็โคตรจ้าแล้วเนาะ
ดู
แม่น้ำไป เวลา
ตักบาตรจะลมได้ยังไง
เขาดีใจ
ดีใจลงมาซุ้ม
ท้าย ว่าแม่
พวกที่แม่ก็เต้าก็พวกโตนี่เนาะ
ทางอาจารย์ตรงนี้มึงอยู่อาจารย์ไหน
นั่นตามยายมาแล้วนั่นยายตามยายมาแล้วยาย
ถอยมา พี่มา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  มา
จะไปขอกินอีกอ่ะ
เอ๊ะ
หักถ่ายรูปแต่บางคนเรา
มามามา
หักไม่มี
น้องครีมตามมาตรงนี้น้องครีมตามมาเร็ว
จ้าซ้ำ
ครีมตามมาครีม
ได้มุมมา
อะไรวะ ครีมตามมาเร็ว
เลือกมันได้ไหม
ได้ แกะดูดีอาจารย์ดี
ถอย
เล่นกับลุงครีมเล่นกับลุง
นี่ไอ้
เฮ้ย ครีมจะหากินข้าวโพดเว้ย
โว้ย
เวอร์ไวไวละไวเอ้ยสาวตาหวานนี่ทำไม
สวัสดีค่ะสวย
ทำไมเร็วแท้สาวตาหวานนี่
สวัสดีค่ะสวยแล้วคุณยายให้แล้วแล้ว
อุ้ยกอดจับจิ้มเลย
โอ้ยเร็วมากเลยเห็นไหม
ยิ้มหน่อยเร็ว
มาบอก
ทุกคน
ใส่ปากก่อนใส่ปากก่อน
ยายกลัวช้างยายจับเลย
เอาเข้าปากก่อน
ปิ๊งปิ๊งก่อนปิ๊งปิ๊ง
ปิ๊งเข้าปาก
ปิ๊งปิ๊งอีกแล้ว
ที่อยู่ใน
ปิ๊ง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 ขอบคุณค่ะสวยแล้ว
สาวงามสาวงามรักอ่อน
สวัสดีค่ะ
เอ้ยอ่อนเก่งเนาะ
คนเก่งคนเก่งขาคนเก่งมองเห็นแล้วเด้
งอนเด้องอน
ทำไมอ้อนเก่งแท้เหรอ
สาวตาหวาน
สาวครีมอ้อนเก่ง
นู่นอยู่นู่น
เดี๋ยวแล้วนี่เก็บ
เอ้ยเอ้ย
แต่จมูกดมกลิ่น
เอ้ย ตามยายแล้วตามยาย
สาวตาหวาน
ยายอยู่ไหนครีมตามแล้ว
มองหายายบอก
เข้าบ้านไม่ได้
หนูมองหายายเหรอคะไอ้ดิ่งไปติดกระติดกลอย
เห็นนะ
โดนเลยยาวีบี
ป้าแย่งหลานกินแล้วเนี่ยฮะ
เอามา
ป้าแย่งหลานกินแล้ว
ไม่ยอมไป ขนาดแอบซ่อนไว้
เติ้ลกับพวก
เราไปมือ
ยายมองกล้องหน่อยค่ะยาย
ชันดีๆเคเบิลสูงก่อน
มองกล้องหน่อยยิ้มหน่อยค่ะยิ้มยิ้มยายไม่ใช่ฝืนยิ้มยิ้มแบบธรรมชาติ
สูงก่อน
ยิ้มหน่อยค่ะ
กิมรักยายจะตาย
คุณยายรักช้างไหมคะคุณยาย
ก่อนแล้วก่อน
เรา
<laughs> ยายกลัวช้าง คุณยายบอกว่าตอนสมัยเด็กๆช้างเคยไล่คุณยายนะ ไล่ยายต้องวิ่งลงไปน้ำชีนะคะนี่ยายก็เลยกลัวตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเลยนะคะ
ก่อน
วันนี้พาน้องครีมมาใส่บาตรนะคะวันนี้เราใส่ชุดสีเดียวกันเลยสีส้มเหมือนกันเลยนะคะ
ยกขาด้วย action หน่อย
นี่เป็นภาพบรรยากาศที่น่ารักนะน้องครีม
บนบนก่อน
น้องครีมหลานป้า นี่อู้กอดแน่นแท้
จบหน่อยเข้มจบหน่อย
อุ้ยจุ๊บเลยบอก
จบหน่อยแล้ว จบหน่อยแล้ว
ทำไมวันนี้ไม่ใส่หมวก
โอ้ ยโดนสาวจุ๊บ
ทำไมวันนี้ไม่ใส่หมวกให้ใส่บาตรใส่หมวก
เสียงคุณไปทางไหน
เกาะอยู่เฉย ฮะ
นกพวกกล้วยน่ะ
ถอย
เนาะใส่หมวกสั่ง
เอา
เนี่ยก็ชุมชนเรานะคะก็เป็นธรรมชาตินะคะของชุมชนบ้านหนองบัวนะคะเป็นการท่องเที่ยวของชุมชนนะคะ
ถอยมา
ซึ่งในตอนเช้าๆก็จะมีไฮไลท์พิเศษอย่างนี้นะคะในการ
ถอย
ตักบาตรอาหารร่วมกับช้างนะคะ นี่สายๆหน่อยก็จะพาไปเล่นน้ำกับช้างเอ้ยมีโคลนด้วย ไม่ให้จุ๊บแล้วนะเมื่อกี้จุ๊บดินแล้ว
ไม่เล่นน้ำแล้วจะเล่นโคลนแทนนะ
ถือว่าเป็นบรรยากาศที่หาดูได้ยากนะคะเพราะช้างไม่อยู่นิ่งนะคะจะกิ้งไปกิ้งมาเดินไปเดินมาโดยเฉพาะ
มามา
น้องครีมเนี่ยมีหมามาอยู่เนี่ยเขาจะกลัวหมานี่นี่นี่เขากลัวหมา ใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วโมโม่บัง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 มาแล้วบังบังบัง
มามาใหญ่
บังบังมานี่มาบังบังบัง
นี่นะถอย
บังบังบังมาแล้วบัง
อะไรเลยกินอะไรเลย
ถอย
บัง
ก่อน
ไอ้เพื่อเลยคน
มาแล้วบัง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 
พวกไอ้เพื่อจ้าคน
ไอ้ห่วยตัวไหนก็เลิกเถอะ
กินอะไรเลยกินอะไรเลย
เนาะ ว่าอีห่วยโนตึง
กินอะไรเลย
น้องครีมกลัวหมา
ไอ้จะเลยเด้อ
ช้างก็ตัวโตแต่ทำไมถึงกลัวหมาน้องครีม
ถอย
นะแม่ฉัน
นอนจะมาขออีกอ่ะมาขออีกอ่ะ
น้องครีมบอกว่า น้องครีมไม่ได้กลัวแต่ช้างตัวเล็กเกินเดี๋ยวน้องครีมจะเผลอตัวไปทำร้ายหมา
เจ้าอะไรเจ้าบนกันเลย
โอ้
นะคะ
อะไรวิจารลาบเลยสุดยอด
โหกลาไปแล้วโอ้ ยเนาะ
นี่ก็ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศนะคะ
ถอย
จุ่มแรกจุ่มแรก
ท่านใดนะคะที่ชอบวิดีโอคลิปวิดีโอนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งนะคะกด Subscribe นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอที่เราทำให้
ไอเตียนยัง
ทุกท่านได้ชมกันนะคะนี่ดูกันเลย
มาสูงมาสูง อ่ะตัวไหนมาสูงแล้ว
เป่าเค้ก
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
บอกคลิป ใส่บาตรดีใจอยู่ไหม
เออ ไอ้สูง สูงอ่ะสูงมาสูง สูงมาสูงสูงมาสูงสูงเออสูง โยกไปสูงเออสูง เออโยกไปโยกไปสูง
โอ้โหเดินพาเลท น้องครีมเดินพาเลทนะ
สูง
เนี่ยน้องครีมเดินพาเลท
สูงมา เออ
น้องครีมเดินพาเลท
มา
ใส่บาตรเสร็จแล้วน้องครีมก็กลับบ้านนู่นบ้านน้องครีมอยู่คอกทางโน้นนะคะ ระยะทางประมาณ100 เมตรนะคะ
จะไปไหน
ครีมจะซื้ออะไรน้องครีม น้องครีมจะมาซื้ออาหารเม็ด
Rồi. Quá
ไปทางไหนน่ะนี่
นี่มาไปย่างเลย
น้องครีมบุกร้านค้าแล้วนั่นนั่นนั่น ตามแม่ไปแล้วนั่น
ไอ้ตรงบอยบันโด
Rồi.
แต่บางคลับดูสังเกตกับดูไปเป็นกัว ส่งได้บอยบนกัวตอนนี้กัว อันนู้
ช้างชนคน
อะไรนะคิมคิมอะไรนะคิม
เอา
คิมอะไรคิม กลัวอยู่ได้กลัวอยู่เลย
เฮ้เฮ้เฮ้
ไอ้ยลุงเชียนแล้วลุงเชียนน้องคิมจัดการแล้ว
บังบังรถแตนบังมานี่บัง บังก็รถแตนก็เสียวหน่อย
เอ้ยแอร์จอเสียหนึ่ง
เอ้ย
ขัดตะกวางคน
ครีมกลัวหมาเอ้า
ขัดตะกวางคนด้วยป้าจ้าแล้วโยง
เอาครีมกลัวหมาเอ้า เอาบังเอาบังเอาเอาบังเอาบังไปเลย บังไปเลยบัง บังไปเลยบังเอาบังเอาบังเดินไปใกล้ดิไอ้ดิงเฮ้ย เฮ้ยเอา เอาเอาเอาไปเลยไปเลย เอาเอาเอา เฮ้ยบังไปบังบังบังไปเลย บังบัง บังบังไปหาครีมเลยไอ้ตัวงี้แอด
ฟังโดนขาหลังนะ
บังบังบังไปบังเอาบัง บังบังมาส่งครีมกลับบ้านนะคะ
โอ้ยปัดส้มจีน่าเจียนโคบอลุงบาน ฮะ
เอาละครีมจะกินของเขาเด้อ ครีม
อ่อนเปรี้ย
เกือบแล้วเกือบแล้วเอาต้นหนึ่งไหนๆก็เห็นแล้วต้นหนึ่งไป
กัดโดนไว้ว่า
เฮ้เฮ้เฮ้
เฮ้ยมันถึงว่าส่งมาชีวินไว้
มา ที่ไปก็มีแต่ที่รถ
เออเนี่ยฮะกำลังชิมยอสุดเลย
บังบังหลบรถเลย
จ้ะ
รถชนแล้วรถชน เอ๊ะเอ๊ะกลัวหมา
เฮ้ย
เอาละ
แค่ไหนดิจ้า
นะ ปริญญา
ไม่ได้
ดอกเสือ เอาบังเอาบังบังไปอยู่ตรงขาครีมแล้วนั่นระวังมันระวังครีมเตะเด้อบังเด้อ ระวังครีมเตะนะ หลบมาทางนี้เลยหลบมาทางนี้เลยบัง บังมาด้วยกัน ได้แล้ว นั่น หมากลัวรถช้างกลัวหมา ตัวจ้า เอา ได้แล้ว กลัวอะไรขนาดนั้น กลัวอะไรขนาดนั้นน้องครีม เนี่ยทุ่งนาตอนนี้ก็ข้าวกำลังสวยงามนะคะ ข้าวกำลังสวยงามเลย นู่นข้าวน้องครีมอยู่ทางนู้น เดี๋ยวจะพาน้องครีมไปซ่อมข้าวแล้ววันหลัง นู่นแม่ลุงป้าอยู่ทางนู้นรอน้องครีมแล้ว น้องครีมไปใส่บาตรมาแล้ว น้องครีมกลับมาแล้ว